สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นนักซ่าเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกมภาษาไทยกันบ้างนะครับสำหรับเกมนี้ชื่อว่ามังกรหยกหรือว่า Kung Fu 3D นั่นเองนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวเอ่อ ARPG นะครับที่เปิดให้เล่นในช่วงนี้จะเป็นการเอ่อทดสอบ closed beta เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเล่นได้เฉพาะในระบบ Android เท่านั้นนะครับเอ่อสำหรับตัวเกมเนี่ยนะครับจะเปิดให้เราได้ทดสอบกันทั้งหมด สี่ วันด้วยกันนะครับ ก็ ทดสอบได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้แหละนะครับ คือใกล้แล้วล่ะนะครับ จริงๆเกมมันก็ออกมาก่อนหน้านี้แล้ววันหนึ่ง แต่ว่าผมไม่ได้มีเวลาที่จะมาแนะนำนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเอ่อลองไปเล่นกันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นช่วง closed beta เท่านั้น เดี๋ยวรอ Open Beta เมื่อไหร่เราจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่านะครับ ว่าข้างในตัวเกมจะเป็นยังไงนะครับ ลักษณะตัวเกมอะไรยังไงเนี่ยมันจะน่าเล่นขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเลือกที่เซิร์ฟเวอร์ เอส หนึ่ง นี่แหละนะครับ คลิกเข้าไป เอาล่ะ โอเคครับ ก็มีการแนะนำจอมยุทธด้วยนะฮะ อันนี้นะครับ ตัวเกมก็จะเป็นภาพแบบประมาณประมาณนี้แหละนะฮะ อ่านี้กดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ
เห็นจดหมาย
โอเค
ข้าน้อยขอเชิญ
อ่า ระบบการพูดต่างๆ ก็จะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ รวมถึงภาษาด้วย
ก้าวเอียง
ก็จะค่อนข้างง่ายหน่อยนะฮะ โอเค กดเลื่อนไปเลยครับ
ทำการเคลื่อนที่
เคลื่อนที่ครับผม ข้ามครับ โจมตี นี่ นี่ไง เรียบร้อย ไปกันต่อครับ อันนี้ผมก็จะมาแนะนำในส่วนของระบบ gameplay แบบคร่าวๆก่อนนะฮะ อ่า ใครที่สนใจก็ลองเข้าไปศึกษาแล้วก็ดูตัวเกมกันข้างในได้อีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะเล่นไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย ฮึบ มา โจมตี skill ต่อไปครับ นี่ โอ้โห ใช้ได้ แล้ว อันนี้เราจะเจอกับบอสแล้วครับผม โอ้ย ช่างน่ากลัวอะไรเช่นนี้ ต้องบอกว่าเกมที่เป็นในส่วนของเวอร์ชันเกมมังกรหยกเนี่ยนะครับ ก็จะมีหลากหลายออกมาเยอะแยะเลยนะครับ ให้เราเลือกเล่นกันนะครับ อืม แต่ละเกมก็จะมีคอนเทนต์ที่แตกต่างกันไปนะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ จัดการใช้ skill หน่อย นี่แน่ นี่แน่ อันนี้ผมเล่นในโปรแกรม Nox นะครับ ซึ่งก็เล่นใน BlueStacks ไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไรฮะ เย้ เรียบร้อย อ๋อ ยืนยันครับผม ณ ตอนนี้เนี่ยครับ ใครที่เอ่อเข้ามาร่วมเล่นเนี่ยนะ เราก็จะได้รับการแจกเพชร แจกของต่างๆ ให้เราได้ร่วมลองทดลองเล่น ลองศึกษาเล่นกันนะครับ ซึ่งก็ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ เกมมันเปิดให้เราได้ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ก่อนหน้านี้ เพื่อที่จะไปเล่นในช่วง Open Beta นะครับ ใครที่ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้ก็จะได้ของรางวัลมากมายเลยนะครับ
หัวซาแล้ว
อื สามารถที่จะศึกษาข้อมูลได้ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ให้แล้วกันนะฮะ เป็นลิงก์ Facebook นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ กดข้ามไปเลยนี่ โอเค เรามาต่อสู้กัน
เมื่อได้รับโจมตีค่าเน้นพลังจะลดลง
อ่า อันนี้ก็เป็นการแนะนำครับ ก็ศึกษาดูแล้วกันนะ นะครับ ผมจะไม่ได้ไปบอกไปสอนอะไรตรงนั้น นี่แน่ มึนมึนโอ้ยหนีว่ะเฮ้ย <laughs> โอ้โห เย่เรียบร้อย ภาพเกมดูๆไปก็คล้ายๆโยกังเหมือนกันนะ โอ้โห ได้ของมาแล้ว ของรางวัลเยอะแยะมากมายเลย
ท่านได้รับ
<coughs> โอเค ทำอะไรต่อ ต่อไปเป็น เอ่อ จอมยุทธครับ กดเข้าไป จอมยุทธของเรา ฝึก
สามารถฝึกฝนได้แล้ว
นี่ ฝึกฝนวรยุทธ์ด้วย
สามารถฝึกฝนวรยุทธ์ฝึกวรยุทธ์ครบหกรายการยังสามารถเลื่อน
แนะนำว่าให้ เอ่อ ดูที่มันแนะนำด้วยนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ ตอนนี้ผมจะแบบผ่านมาแบบเร็วๆเลยนะครับ ให้ดูแบบระบบ เอ่อ gameplay ต่างๆ คร่าวๆก่อนนะฮะ มาแล้ว
นายท่าน
จัดไป นี่แน่ มาดิ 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 นี่ โอเค เรียบร้อยครับ ไปกันต่อ อ๋อ มาแล้ว skill นี่แน่ ของมันก็จะ เอ่อ เข้ามาหาตัวเราเองนะครับ อันนี้ skill ไปหน่อย โอ้โห ไปครับ ข้ามไปเลย <laughs> โอ้ บอสครับ บอส นี่แน่ นี่แน่ skill นี้ไปกิน โอ้โห เลือดเยอะเว้ย เหลืออีกหนึ่งหลอดครับ เย้ เรียบร้อย โอ้โห เงินกระจายฮะ <laughs> เรียบร้อย อ่าละครับ level up แล้ว อืม ต่อไปครับมาดูที่ เอ่อ ระบบเดิม จอมยุทธ เอาล่ะ
ในที่สุดก็ฝึกวรยุทธ์ครบหกรายการ
ว้าว วรยุทธ์หกขั้นนะครับ อันนี้ จัดไป เย่ ตอนนี้ตัวเรากลายเป็นแบบ เอ่อ ขอบสีเขียวแล้วนะครับ น่าจะเก่งขึ้นแล้วล่ะ นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาอัพ skill กันบ้าง นี่ นี่ นี่
อย่าลืม up level skill ด้วยนะ
โอเค up level skill ด่านต่อไปครับผม
เงื่อนไขสามดาวบรรลุถึงจำนวนดาวหนึ่งได้รับหีบสมบัติด่านลับ
<coughs> มาแล้ว
นายท่าน
จัดไป
สุดยอดวิชาพยัคฆ์
skill ใหม่ครับ
เอา
โอ้โห แยกล่าง นี่ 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 อื้อหือ สุดยอดครับ อันนี้ เป็น เอ่อ เรียกว่าถ้าเป็นในเกม MOBA ก็เรียกว่า ulti แล้วกันนะฮะ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เมื่อกี้แยกล่างได้ yeah มา นี่ มีภาพอย่างนี้ให้ดูด้วยฮะ กดข้ามไปเลย มาสิ อยู่ไหน นี่แน่ อันนี้จะไม่ใช้อันตินะฮะ ใช้แค่นี้ก็พอแล้ว นี่ เรียบร้อย โอ้โห เงินกระเด็นกระดอนออกมา มึงพกเงินอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เย้ อ่า เรียบร้อย ได้รับเพชรกระจายเลยฮะ
ทหารทองเพิ่มมากขึ้นแล้วพวกเราต้องการผู้ช่วยใช้
ต่อไปครับ รับสมัครทหารกันโอเคครั้งเดียว
รับสมัครฮีโร่ใหม่สามารถรับฮีโร่และวรยุทธ์
พึบ เปิดหนังสือมา และเกิดอะไรขึ้น ฟิง อ้าว <laughs> มันโถ โถ อ่ะ อันนี้บ้าง อันนี้น่าจะดีนะ น่าจะเป็นของดีนะฮะ เฮ้เฮ้ โอ้โห มี เอ่อ วิชาฝึก ฝึกฝนอะไรเยอะแยะเลย แล้วเราก็ได้รับมาแล้วนี
มีใครพอ่รู้
เอ่อชื่อว่าอะไรเนี่ย
เว็บ ค้นหาเฉินชิงกังมั้ยครับ
ซุนปุกยี่ อ่า ซุนปุกยี่
ฮีโร่ใหม่เข้าร่วมกับพวกเราแล้วรีบเพิ่มพลังรบให้เขาเถอะ
เพิ่มพลังรบ
เพิ่มเลเวลฮีโร่จึงจะสามารถฝึกฝนวรยุทธ์สามารถเพิ่มเลเวลฮีโร่ได้อย่างรวดเร็ว
เย่ เรียบร้อย อ่ะ ของมีใส่แค่นี้นะครับ เรายังไม่สามารถรวบรวมไปมากกว่านี้ได้ เพราะมันไม่มี <laughs> กดรับของรางวัล โอเค กลับออกไป แล้วก็ไปเนื้อเรื่องกันต่อครับ แล้วก็ไปทำเอ่อภารกิจกันต่อไปนะครับ เล่นเก็บเลเวลเหมือนเดิม อ่ะ มีเข้ามาอยู่ทีมเราแล้วครับ คนที่สอง ไปกันเลย เอ่อ มี auto ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยัง ทำเองเนี่ย น่าจะเป็นระบบ auto นะครับ คิดว่านะ เดี๋ยวต้องรอดูครับ หลังจากเล่นไปก่อน นี่นะ ดีนะฮะ ยังมีคน เอ่อ มาช่วย เราสามารถเปลี่ยนตัวละครได้นะครับ ที่เราได้มาเมื่อกี้ เปลี่ยนมา อ่ะ เปลี่ยนสาวสวยคนนี้บ้าง นี่ นี่ อ่า นะ เปลี่ยนลงมาแล้วเรียบร้อยครับ งู ไอ้เจ้างูตัวนี้ ไปกันต่อ มา ยังไง เดี๋ยวผมว่าผมเอาคนเดิมมาดีกว่าครับ เพราะว่า skill มันมีให้ใช้เยอะแล้ว นี่แน่ โอ้โห ลุมกันจ้าละวันเลยฮะ เย้ เรียบร้อย บ้า โอ้โห อันนี้กดข้ามนะ <laughs> เย้ เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ อืม อ่า ได้รับเพชรอีกแล้ว ต่อไป อ่า มาที่จอมยุทธเหมือนเดิม มีของมาเพิ่มแล้ว นี่ กดคลิก
สามารถรับแหล่งที่มาของบท
อันนี้คืออะไรเนี่ย คลิกปุ่มด้านล่างไปยังด่าน ไปหาของใช่ไหม อ่า โอเค ไปไป เริ่มต่อสู้เหมือนเดิม โอเคครับ ตอนนี้เรากด เอ่อ ออโต้ได้แล้ว จัดไป นี่ อ่า มันโจมตีให้เองแล้ว เราไม่ต้องทำอะไรแล้วครับนะตอนนี้ <laughs> นั่งดูอย่างเดียวครับ ชิวๆสบายๆไปฮะ มันก็จะปรับเปลี่ยนตัวมาให้ เอ่อ เล่นเองด้วย นี่นะ นี่
ดีชั่วอยู่แค่ชั่วขณะใจ
เรียบร้อย ยังไงกดข้ามครับ มีหน้าที่กดข้ามครับตอนนี้ <laughs> ไม่ใช้ skill เลยเหรอ อ๋อ skill ไม่ใช้นะฮะ อันนี้ skill เราต้องกดใช้เองมั้ง กด นี่ กดเอง นี่แน่ เรียบร้อย ของเพียบ อ่า ชนะเรียบร้อยครับ ผ่านด่านต่อไป เล่นไปเรื่อยๆครับ ยาวๆฮะ สำหรับเกมนี้นะ อืม
สุภาษิตกล่าวว่า
ฝึกฝึกฝึก
เมตตากับ
โอเค
มันไม่มีดูแบบ
เลื่อนขั้นกันเลยดีกว่า
item ที่เรามีเหรอว่าอยู่ตรงมีอะไรบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
มันใครคุยอะไรกันวะเนี่ย <laughs> มีเสียงเปิดไมค์คุยกันด้วยเหรอ ผมก็ว่าเสียงอะไรมันคุ้นๆนะฮะ เสียงคนพูดนี่หว่า อ่า อันนี้ก็เป็นการตั้งชื่อครับ ผมขี้เกียจตั้งนะ ผมก็เอาตามนี้แหละ เออ เอาเลยแล้วกันครับ โอเค เรียบร้อย รับของรางวัล เป็นการแบบว่าออนไลน์มาเล่นวันแรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะได้ของมา ดูเพชรดิฮะ แล้วก็ดูเงินดิ เออ ได้เยอะนะ ไปครับด่านต่อไป ก่อนที่เดี๋ยวเราจะไปเจอบอสอีกหนึ่งด่านนะครับ มา เดี๋ยวจะเอาแบบว่าผ่านด่าน ด่านแรกนี้ก่อน จัดไป ลุย โอ้โห ตีกล่องหาเงินนี่หว่า นี่ อื้อหือ เงินเพียบเลยครับ อ่ะ ตีไปเรื่อยๆ ไม่รู้เมื่อไหร่จะหมด <laughs> เวลานับถอยหลังแล้วนะครับ ใกล้แล้ว ตอนนี้ได้เงินมาจะพันแล้ว นับถอยหลัง แปด เจ็ด หก ห้า สี่ หมดแล้ว เย้ ได้ความเร็วเท่านี้แหละนะครับ เรียบร้อย อ่ะ ก่อนที่จะข้ามไปด่านต่อไปนะครับ อีกหนึ่งด่าน นี่ เดี๋ยวผมจะเล่นถึงตรงนี้แล้วกันนะฮะ แนะนำแบบคร่าวๆ ใครอยากลองก็สามารถโหลดได้เลยครับ Play Store เรานะครับ ไม่ต้องข้ามอะไรทั้งนั้นแหละ
ช่วยหรือแค่ชั่วขณะ
เอาไปกิน skill นี้ นี่แน่ ทำไมมันดูเบาๆไงไม่รู้ อันนี้เป็น skill รักษาเหรอ โอ้ย skill รักษาที่ไหน จัดไป นี่แน่ ทำไมไม่เปลี่ยนเจ้าหนุ่มลงมา โอเค เจ้าหนุ่มลงมาแล้วเรียบร้อย ข้ามไปเลย อืม นี่ใช้ท่าไม้ตายบ้าง นี่แน่ นี่แน่ เออ รุนแรงไหม นี่ เรียบร้อย เย้ ครับ ไปกันต่อครับ
พวกเราโจมตีล่าถอยไปสำเร็จรีบรับรางวัลเถอะ
ไหน โอเค รางวัลหีบครับ รับรางวัล เย้ มาแล้วครับ สาวสวยอีกหนึ่งคนนะครับ ที่จะมาอยู่กับทีมของเรา
มีฮีโร่ใหม่
ฮ่าฮ่า
รีบเพิ่มพลังรบให้เขาเถอะ
เพิ่มพลังรบครับ อัพอัตโนมัติเรียบร้อย นี่ เย้ รวมเลื่อนขั้นด้วยครับ คนนี้ ปั๊บ พอตอนเปิด Open ผมไม่แน่ใจแล้วว่ามันจะ เอ่อ ให้ทำอย่างนี้ได้หรือเปล่านะครับ หมายถึงว่าของหาได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม เย่ เรียบร้อย <coughs> อันนี้รับได้ปะเนี่ย อ๋อ รับได้ รับได้ โอเค เรียบร้อยครับ ข้ามมาแล้วก็จะไปต่อสู้ด่านต่อไปนะครับ เรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็ อ่ะ อีกด่านหนึ่งแล้วกันครับ
ด่านนี้มีศัตรูคุณสมบัติมนุษย์ปรากฏแล้วอย่าลืมแบ่งเย่หลิงซีมีคุณสม
ไปดูกัน โอเค อีกสักหนึ่งด่านฮะ <laughs> ช่วยเหลือ นี่ จัดไป อ่า มีแบบช่วยเหลือแล้วด้วยครับ อันนี้ อืม มีอะไรให้อ่านเยอะจังวะ
ดีชั่วอยู่แค่ชั่วขณะกัน
ไหนล่ะ ตีใคร อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ นี่ skill ใช้เองแล้ว ไปครับ โอ้โห ตายมาแล้วเหรอ <laughs> จัดการเจ้าบอสตัวนี้ นี่ เฮ้ยวิ่งหนีเหรอ อ๋อ นึกว่าวิ่งหนี เรียบร้อยครับ เย่ อุ้ยท่านพ่อ เสียงสะเดาเลย เย่ เรียบร้อย อ่า ได้เพชรอีกแล้ว ก็เอาแบบประมาณคร่าวๆนะครับ สำหรับตัวเกมนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ยังไงก็ใครที่อยากจะลองโหลดมาเล่นนะครับ ก็โหลดได้เลยนะครับ ใต้คลิปด้านล่าง หรือว่าจะไปที่หน้าแฟนเพจของตัวเกมก็ได้นะครับ อืม นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับ ที่น่าเล่นทีเดียวเชียวแหละนะครับ แถมยังเป็นภาษาไทยด้วยนะฮะ แล้วก็อ่านได้สะดวกสบายๆนะครับ ใช้ไมค์ได้ด้วยนะนะฮะ เมื่อกี้ที่ได้ยินเสียงคนมาก็นั่นแหละ เสียงใช้ไมค์ต่างๆนั่นแหละนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวสำหรับตัวเกมนี้ผมจะเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ใครอยากลองเล่นก็อย่างที่บอกไปครับ ลองโหลดไปเล่นดูนะฮะ ใต้คลิปด้านล่าง สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเอาเกมอื่นมาแนะนำต่อไปครับ สวัสดีทุกคนครับผม